สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .หก นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเทคนิคการค้นหาข้อมูลนะคะ ซึ่งการค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนั้นมีการค้นหาข้อมูลจากคำสำคัญนะคะ หรือเขาเรียกว่า keyword นะคะ ที่กระชับชัดเจนจำเพาะเจาะจงตรงตามเนื้อหาที่เราต้องการสืบค้นหรือค้นหาข้อมูลนะคะ โดยเราจะใช้เครื่องมือค้นหาข้อมูลนะคะ อาจจะคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตมือถือได้หมดเลยสิ่งเราสำคัญเราต้องมีอุปกรณ์และต้องมีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะคะ อุปกรณ์อาจจะเป็นคอมพิวเตอร์ เป็นมือถือเป็นแท็บเล็ตก็ได้ และมีการเชื่อมต่อเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ โดยในการค้นหาข้อมูลนั้นเราอาจจะเวลาเราค้นหาปุ๊บเราไม่ไม่ได้เฉพาะข้อมูลอย่างเดียวนะคะ เราได้ทั้งรูปภาพ ได้ทั้งวิดีโอนะคะ ได้ข้อมูลได้รูปภาพได้วิดีโอด้วยนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะต้องการค้นหาอะไร เวลาที่เราค้นหาข้อมูลอย่าลืมเลือกเอาข้อมูลที่เป็นยังไงคะ เชื่อถือได้นะคะนะคะ เลือกเอาข้อมูลที่เราเชื่อถือได้ด้วยนะคะ เรามาดูรูปแบบการค้นหาข้อมูลนะคะ มันมีสองรูปแบบหรือเทคนิคในการค้นหาข้อมูลนั่นแหละค่ะ มีอยู่สองรูปแบบรูปแบบแรกเป็นการค้นหารูปแบบแบบอะไรคะ Index Directory นะคะ Index Directory หมายถึงว่าเว็บไซต์นั้นเขารวบรวมข้อมูลไว้ให้คุณทุกอย่างแล้ว คุณเข้าไปในเว็บไซต์นั้น คุณจะได้อะไรคะ ข้อมูลต่างๆมากมายนะคะ เขาบอกว่าจากการค้นหาโดยการคลิกเลือกข้อมูลที่ต้องการ ดูในเว็บเบราว์เซอร์ จากนั้นหน้าจอก็แสดงรายละเอียดของข้อมูลปลีกย่อย ก็คือเขาเรียกว่ารวบรวมข้อมูลอย่างเช่น ไปที่ Google ไปที่ Yahoo ไปที่สนุก ดอท คอม หนูเคยใช้ไหมลูก สนุก ดอท คอม Yahoo หนูเคยใช้ไหม หนูเคยใช้ไหมลูก อ่า สมัยแต่ก่อนครูชอบใช้นะ อ่า มีสนุก ดอท คอม มีอะไรอีกไหมที่ครูใช้ประจำน่ะ อ่ะ Yahoo ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่จะชอบใช้สนุก ดอท คอม นะคะ ในสนุก ดอท คอม นี่ก็มีข้อมูลเยอะแยะมากมายให้เราเลยนะคะ ขึ้นมา อ่าเขารวบรวมข้อมูลในนั้นแล้ว เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เดี๋ยวจะเปิดให้ดู เราดูเนื้อหาเราไปก่อนนะคะ อ่า แบบอีกแบบแบบนี้นะคะ อย่างเช่นเหมือนนี่ไงคะ เห็นไหม อ่า เมื่อกี้เป็นการค้นหาข้อมูลจากหัวข้อต่างๆ มันจะจัดหมวดหมู่ไว้อย่างเช่น Yahoo เหมือนที่ครูบอกนะคะ เข้าไปที่ Yahoo เสร็จปุ๊บ มันจะมีข้อมูลต่างๆ รวบรวมไว้ในเว็บไซต์นั้นหมดเลย แล้วก็จะเป็นแยกเป็นหมวดหมู่หมวดหมู่ให้เราค้นหาได้รวดเร็วและง่ายขึ้นนะคะ อ่า อย่างเช่นตัวนี้ที่ครูบอกสนุก ดอท คอม นะคะ สนุก ดอท คอม อะไรนะที่สมัยแต่ก่อนที่ชอบใช้ แต่สนุกนี่คืออันดับหนึ่งที่ชอบใช้แต่ก่อนเนาะ อ่า เหมือนอย่างเงี้ย สมมุติว่าครูเข้ามาในเว็บไซต์สนุก ดอท คอม เห็นไหมคะ มันจะมีข้อมูลรวบรวมไว้ มันจะเป็นเรื่องฮอต ข่าว นะคะ ข่าวบันเทิงกีฬารถยนต์ไอที เห็นไหมคะ เป็นหมวดหมู่หมวดหมู่ แล้วก็คลิกเข้าไป อยากจะเรียนรู้เรื่องเกม คลิกเข้าไป อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับสุขภาพ คลิกเข้าไปในหมวดหมู่ของเว็บไซต์สนุก ดอท คอม นะคะ เนี่ย อย่างเงี้ย มีสนุก ดอท คอม มี Yahoo มีอะไรแต่ก่อนที่ครูชอบเข้าเป็นอะไรอีกนะครูจำไม่ได้ แต่ทุกวันนี้ไม่ค่อยเข้าแบบนี้แล้ว เข้าตัว Google เนาะ คนส่วนใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่ใช้ Search Engine Google เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือส่วนน้อยที่จะใช้การค้นหาข้อมูลแบบ Index Directory นะคะ ส่วนน้อย ฉะนั้นจึงไม่ค่อยมีคนนิยมเท่าไหร่ อ่ะ เห็นไหมคะ เหมือนหน้าต่างตัวเนี้ย มีข้อมูลที่รวบรวมไว้ให้เป็นหมวดหมู่ หมวดหมู่ อยากจะดูหมวดหมู่ดูดวงเข้าไปเลย อยากจะดูหมวดหมู่เกี่ยวกับเพลง กดเข้าไปมันก็มีเพลงหลากหลายให้เลือก แล้วเราค่อยไปดูไอ้นี่ตัวอย่างจริงๆเนาะ อ่า เห็นไหมคะ อย่างนี้ อ่ะ อย่างนี้เขากดเข้าไปที่คำว่าอะไรคะ อ่า การแพทย์ การแพทย์ การอนามัย มีเรื่องโรค เรื่องข้อมูลยาสมุนไพร เข้าไปไปดูที่ข้อมูลของกีฬา มีฟุตบอล มีกอล์ฟ มีกีฬาทางน้ำ นั่นแหละค่ะ เขาเรียกว่าเป็นหมวดหมู่ แล้วก็แยกแต่ละหมวดหมู่เอาให้ชัดเจน มันก็จะทำให้เราเป็นยังไงคะ ค้นหาข้อมูลได้ง่ายและรวดเร็วขึ้น อ่า แบบที่สองบ้าง เรามาดูแบบที่สองดูนะคะ แบบที่สองเนี่ย เป็นคนส่วนใหญ่นิยมใช้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะค้นหาข้อมูลในรูปแบบนี้คือรูปแบบ Search Engine นะคะ ก็ไปที่เว็บ เว็บที่มันเกี่ยวข้อง เว็บไซต์ที่เขาใช้เกี่ยวกับ Search Engine นะคะ ส่วนใหญ่ก็เราจะใช้เว็บอะไรคะ ของ Google เนาะ อ่า Google Chrome Google co th ก็ได้ หรือบางคนใช้ Firefox ใช้ Internet Explorer อะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่โดย โดยที่นิยมก็จะใช้ Search Engine ของ Google นะคะ Google ก็จะใช้คำค้นนะคะ หรือว่า keyword หรือคำค้น search ลงไปอย่างเงี้ย อ่ะ เราจะให้ดูเนี่ย เขาเรียกว่ามันเป็นซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมเว็บไซต์ที่ทำหน้าที่ค้นหาข้อมูล ค้นหาข้อความภาพคลิปวิดีโอต่างๆได้หมดเลยนะคะ เราก็ใช้คำค้นเข้าไปนะคะ แล้วเปิดมาที่เว็บไซต์เหมือนครูสอนครั้งที่แล้ว เปิดมาที่เว็บไซต์นะคะ Google Chrome เสร็จแล้วมันก็จะมีตรงนี้นะคะ อ่า ให้เราค้นหาตรงช่องเว็บไซต์ให้กดไป Enter เสร็จแล้วมันจะมีช่องนะคะ ที่เขาเรียกว่า เว็บ Search Engine นะคะ ก็ตรงตรงนี้แหละค่ะ Search Engine ของเราก็กดเข้าไปใช้คำค้นของเรา คำค้นที่จำเพาะเจาะจงนะคะ กระชับได้ใจความตรงตามความต้องการ ค้นไปปุ๊บ Enter นะคะ เมื่อเนี่ยตรงนี้นะคะ เห็นไหมตัวเนี้ย ค้นไปปุ๊บ Enter พอ Enter เสร็จปุ๊บ มันก็จะมีข้อมูลที่เราต้องการค้นหาเยอะแยะมากมาย เราก็เลือกข้อมูลที่เราต้องการสืบค้นก็เลือกเว็บไซต์ใดเว็บไซต์หนึ่งนะคะ นอกจากนั้นการค้นหาจากเว็บไซต์ Google แล้วนะคะ ยังสามารถ ระบุรายละเอียดต่างๆได้อีก อย่างเช่น ระบุเกี่ยวกับเรื่องเวลาได้นะคะ เราก็มาเลือกที่เวลาว่าเราจะเอาเวลาช่วงไหนได้เหมือนกันนะคะ หรือค้นหารูปภาพแบบเจาะจง แล้วก็มาที่ภาพที่เฉดสีนะคะ อยากให้มันเป็นสีอะไร อยากจะค้นหารูปภาพให้มันออกสี ออกโทนชมพู ออกโทนฟ้า ออกโทนแดง อ่ะเราก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะคะ หรือแม้แต่ค้นหารูปภาพแบบเจาะจงประเภท อย่างเช่น ต้องการเอาเฉพาะใบหน้าก็ได้ ต้องการแบบ clip art สำหรับการค้นหาตัดภาพได้ ต้องการแบบลายเส้นก็ได้ แบบอนิเมะก็ได้นะคะ แล้วแต่เรา คนค้นหาตามขนาดที่ต้องการได้เช่นเดียวกัน ขนาดใหญ่ ขนาดกลางนะคะ ได้หมดเหมือนกันนะคะ หรือค้นหาเพื่อป้องกันการละเมิดสิทธิก็ได้เหมือนกันนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นเทคนิค